ก็อยากเข้าดิสอะจะวุ่นวายไหมวะฉันว่าวุ่นวายแน่เลย เข้าดิสมาปิดไมค์กัน <laughs> สวัสดี สวัสดีค่ะชื่อ มอลลี่นะคะทุกคนชื่ออะไรกันเหรอคะ กูโดนแฟนคลับเมินมันจบละกูโดนแฟนคลับเมินอ๋อมาแล้ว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 
<laughs>
เราเพิ่งเข้าดิสนี้มาครั้งแรกเลยอะค่ะดิสนี้เขาทำอะไรกันเหรอคะปกติแล้ว
ไม่รู้ครับเข้ามาครั้งแรกเหมือนกันครับ
นอนตีพุง
โอเคดิสนี้เป็นดิสที่มีสาระและมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ แกงหมาปั๊ม ทำไมฉันว่าฉันเป็น extrovert นะเว้ยฉันว่าฉันคุยเก่งไม่ใช่เหรอวะฉันทำอะไรผิดพลาดไปตรงไหนวะเป็นนึงคิดก่อน มุกเอาไว้เล่นกับ คนเพิ่งรู้จักมุกตลกฮาฮาเอาไว้ตบมุกกับเพื่อนประตูกลัวอะไรกลัวไฟเพราะมีประตูหนีไฟโอเคโอเคโอเคอ่ะทุกคนรู้ไหมฮะว่าประตูกลัวอะไร
One eternity later.
บรรยากาศอึดอัดควรทำอย่างไรปรับอารมณ์ก่อนพูดคุยกับพวกเขา สิ่งแรกที่เราอยากบอกกับคุณก็คือเรารู้ว่าคุณโดนอะไรมาแต่ถ้าคุณกำลังรู้สึกแย่ คุณคุยกับคนอื่นเพื่อระบายความรู้สึกแย่ออกมา วันนี้ รู้สึกแย่มากเลยค่ะคือ มาไลฟ์ตอนบ่ายเป็นครั้งแรกก็ โดนว่าว่าเป็นแก๊งเป็นหมาปอมรัวๆเลยค่ะมีคำแนะนำอะไรจะให้ไหมคะ
เลยครับว่าเป็นหมาปลอมตัวจริงครับ
ผมว่า ถ้าคุยกันเฉยๆว่าเออคุยกันเล่นสนุกสนานน่ายังพอว่าได้นะแต่ถ้าสมมติว่าล้อกันให้มันหนักๆจนแบบรู้สึกแย่บางทีมันหนักไปหรือเปล่าสำหรับเขาอะ
เข้าใจเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยค่ะเป็นคำแนะนำที่ดีมากเฮ้ย ได้มันได้ผลมันได้ผลเปลี่ยนมุมมองในใจโดยการคิดด้วยมุมมองของเขาดูเขาพบเจออะไรมาเราเข้าใจนะคะว่าทุกๆวันนี้มันก็แบบว่าเหน็ดเหนื่อยเราเข้าใจค่ะว่าคุณเจออะไรมาเราก็ เข้าใจนะคะ ข้อนี้ไม่ work ข้อนี้ไม่ work ข้อนี้โคตรไม่ work เลยหาเวลาพูดคุยกันด้วยความผ่อนคลายหาเวลาพูดคุยอ่ะเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตร ศัตรู มีศัตรูในนี้ด้วยเหรอคุยกันเมื่อพร้อมและสบายใจแต่ตอนนี้ขออยู่ห่างๆกันก่อนนะ MOLLY ว่าพวกเราห่างกันสักพักดีกว่าค่ะถ้าหากว่าได้ลองทำทุกวิถีทางแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนมุมมองหรือทัศนคติที่มีต่อกันเนี่ยทำดีด้วยกันแล้วพูดคุยด้วยความเข้าอกเข้าใจกันแล้วเปิดโอกาสให้ตัวเองและเพื่อนร่วมพัฒนาความสัมพันธ์อันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์ก็ยังไม่ดีขึ้นเราอาจจะต้องลองห่างๆกันก่อนนะคะโอเคขอบคุณนะคะ เขาจะพูดอะไร เขาจะพูดอะไร คุณออกมาแล้วคุณออกมาแล้ว บางทีฉันอาจจะเหมาะกับการที่อยู่กับพวกนายมากกว่าพวกนายคือที่ที่เดียวของฉันนะเข้าใจไหมพวกนายที่ไม่สามารถสื่อสารและโต้ตอบกับฉันได้เนี่ยพวกนายคือสิ่งที่ฉัน มีอยู่โอเคไหมโอเคไหม สงสารนะครับ ไม่เป็นไรหรอกฉันยังมีพวกนายอยู่เยอะแยะฉันยังมีพวกนายอยู่เยอะแยะ